สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าจะมาแชร์วิธีการปลูกผักชี ปลูกไว้กินเองโดยปลูกไว้ในกระถาง ทำอย่างไรจะ ทำให้กอใหญ่ต้นลำต้นอวบ ใบเขียวสดนะคะ แล้วก็ไม่มีแมลงที่สำคัญคือไม่มีแมลง ไม่มีมด ไม่มี หนอนรบกวนด้วย
อย่างดินที่เราซื้อสำเร็จมาจากร้านขายดินน่ะนะคะ ถ้าเราปลูกลงไปเลยโดยที่ไม่ได้ผสมอะไรอ่ะ จะทำให้ดินแน่น พอเรารดน้ำไปสักหน่อยเขาก็จะทำให้ดินแน่น เราก็ต้องมาเปลี่ยนกระถางบ่อยๆนะคะ เราต้องไปผสมกับวัสดุอื่นด้วย
ส่วนเมล็ดผักชีเราจะแช่น้ำไว้1คืนนะคะ แล้วก็นำมาปลูก เราจะปลูกแยกให้เป็นหลุมเล็กๆนะคะ ให้ห่างกันประมาณ 5-7 เซน เพราะว่าเคยปลูกแบบหว่านรวมกันแล้วเป็นกระจุกทำให้ดูแลยาก เมื่อถึงระยะหนึ่งรากเขาลอยแล้วจะทำให้มีปัญหาเรื่องการตายนะคะ เพราะฉะนั้นเราแยกเลยค่ะ แยก เพื่อที่จะให้ ดูแลได้ง่ายขึ้น พอต้นเขาเป็นต้นอ่อนโตขึ้นสักระยะหนึ่งนะคะ ลำต้นเขายังไม่แข็งแรง ถ้าหากว่าเรารดน้ำแรงเกินไปจะทำให้ต้นล้มแล้วรากเขาจะลอย โดยเฉพาะถ้าเกิดเราปลูกเป็นกระจุกนะจะทำให้มีปัญหาเรื่องตายนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูแลให้ดี เราจะพยายามทำให้ลำต้นเขา ตรงตั้งตรงโดยการที่เราจะเอาโกยดินบริเวณข้างๆ เอามา ดันประกบกัน แล้วก็กดให้เบาๆ กดเบาๆ เพื่อที่จะให้ลำต้นเขาได้อยู่ในทรงตรงนะคะ
พอลำต้นเขาเริ่มแข็งแรงขึ้นสูงสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ให้เรา หมั่นรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและ น้ำซาวข้าวผสมผงชูรสและ เอ็มร้อยนะคะ สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ เขารากเขา ก็จะเติบโตได้ดีแล้วก็ลำต้นก็จะอวบนะคะ เขียวงามสวยแล้วก็ออกใบ มีผลผลิตให้เราได้ ทานได้เร็วขึ้นนะคะ
ส่วนสารกำจัดศัตรูพืช แมลง เพลี้ยไฟ มด หนอน แมลงต่างๆนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำด่างก็คือทำจากน้ำขี้เถ้านะคะ มีวิธีทำอยู่ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวตามดูกันเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำน้ำขี้เถ้าซึ่งเป็นน้ำด่างนะคะ เพื่อกำจัดศัตรูพืชนะคะ เพลี้ยไฟไรแดงมดแมลงหนอนต่างๆนะคะ เราได้จากการนำขี้เถ้าที่เราเผาไหม้นะคะ อาจจะขอตาม ร้านไก่ย่างนะคะ เอามาแช่น้ำไว้1คืน เอากรองเฉพาะส่วนที่เป็นใสๆนะคะ เพื่อที่จะนำไปรดพืชได้ทุกชนิดเลยนะคะ ดอกไม้ก็ได้ เราจะไม่มีแมลงรบกวนเลยค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ การปลูกผักไม่ยากเลยนะคะ เรามาปลูกไว้กินเองกันดีกว่านะคะ เพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตและบุคคลในครอบครัวของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ